เอาเห็นแต่ เอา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 
กูก็มือมือ
อะไรติดปากอยู่ในนั้นอะ
โฟม
เอาออกให้หมดเลยน่ะน่ะเอาเขากำลังเลี้ยอยู่ลิ้นเขานั่นนะ ออก
ไหนไหนไหนยายขอ
แอะวางสีเขาจังค่าย
เอ๊ะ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 ไหนไหนไหนเอ๊ะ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  เนี่ยน้องพลอย น้องพลอยมาแล้ว
สวัสดีค่ะ พี่อันข่อยกลับมาแล้วเส้นทันข่อยอยากนอนพี่น้องข่อยหลับ หลับหลับตื่นตื่น น้องพลอยน่ะบ่ทันได้หลับแต่ว่าน้องเพชรน่ะหลับ สองคนนี่ ให้เขาเล่นนะเบียง เอาโทรศัพท์ไปขึ้นมือแต่เอาเขาลืมชาร์จแบตตัวนี้ เออเออเออ อืมดาวมาแล้วยี่สิบดวง เอาแล้วมาชาร์จแบตกันนะ ชาร์จแบตกันนะ แบตหมดเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาแลนแหงแผลลูก โอ้ดอกไม้ ดอกไม้ ดอกไม้ช่อนี้ สีแดงปิดๆเลย หวานกันตลอดเด้คนลูกเขยข่อยกับลูกสาวข่อยคน <laughs> อุ้ย <laughs> คือไดนี่ เย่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 สิลูก เย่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 เห็นมาบอลนอนเหรอ เย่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 ไล่ใจขาดแบตก่อน ฮะ แบตยายจะหมด อะไรนะคะ สวัสดีคุณยายและน้องตาแฝดสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีพี่น้อง โอ้ โอ้ยหัวต่ำปูนพี่น้องปกกด เออไปเบิ้งไปเบิ้งไอ้ายไปเป่าหัวไอ้ายเดี๋ยวเร็ว เป่าหัวไอ้ายนี่ลูกไปหุ่นไอ้ายหัวต่ำปูนพูดละไปเป่าหัวไอ้ายเร็วหัวไอ้ายต่ำปูนไปเป่า มันหนันอีก ไม่หนันนะนี่ ไม่หนันนะนี่ ไปไปไปเป่าหัวไอ้ายก่อน โอ้โอ้ยยังไงหัวไอ้ายต่ำปูน ไป ไปไปไป มามามาอย่าไม่แม่เป่าให้ก็ได้มา โอ้ยไอทิศไอทิศไปเป่าหัวไอ้ก่อน โอ้ยจอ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 ย มายายเป่าหัวให้นะอาบลุงปุงปุงดังปุงมาหนึ่ง <laughs> เอา โอ้เอาอีกวะ ว้ายเพิ่นปวดเสียแค่สมองเพิ่น มายาย มายายเป่าเอ้าอันนี้กระโปะคือกัน อืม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 เอาเลยอืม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  เอาเอา โป๊ก หัวต่ำโป๊ก คุณไปเล่นที่ที่นอนไปมันยังบ่นุ่มมันยังนุ่มๆแล้ว มันยังบ่แกนแล้วไป เออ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 รักกันรักกันเล่นด้วยกันเอาเล่นเล่นเอาเล่นเลยเอา ไปโน่นไปลูกไปไปไปที่นอนเร็วไปที่นอนเลย อ๋อไปไปที่นอนเลยลูกไปที่นอนเลยนุ่มๆไปไปไปเร็ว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  พี่น้อง เหลี่ยมเสา เหลี่ยมเสา ดึงเสียไปโอ้ ไปเล่นงูไปเล่นงูไป ไปเล่นงูเหมือนเดิมไป ไปเล่นงูเด้อ แม่งูเอ๋ยกินน้ำบ่อไหนเมื่อเช้าเนี่ยใครเล่นน่ะ มา โอ้โอ้โอ้ไม่เอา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 อ๋ออ๋อ มาจับเสื้อไหมจับเสื้อเลยไหม จับเสื้อแล้วเล่นไหม เอออาชูโอ้ฉันมันจำเป็นดอก ฮึบ เพื่อนเพื่อน เออเออ นั่น กลับมาจากเซ็นทรัลไอ อ่า เร็ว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  ยายยายวางกล้องไม่ได้เพราะว่ามันชาร์จมีสายชาร์จชาร์จตูดอยู่ กลับมาคนหนึ่งอันนอนหลับเพชรหลับแต่พลอยบ่หลับ ชึบเมื่อกี้นี่นอนกับแม่แม่นอนแม่ไปแล้วแม่ไปทำงานเอ้ยโน ฮะฮะฮะ เฮ้ย โอ้คนนี่ ธรรมดาอยู่ติมึงเจ้าซักของเลย เก็บเลยเก็บเข้าที่เลย มาเก็บเข้าที่ ผู้ใดมาสะแพมเพิร์ดน่ะ มา มาเก็บเข้าที่ก่อน น่ะน่ะ โอ้เสียกเลยนั่น เสียกเลยนั่นเสียกผ้าห่มนี่นั่น นั่น นั่น ดึงได้ไหม ดึงได้บ่ มันสิของขาเจ้าของบาทได้นั่น นั่น ฮึดดึงขึ้นดึงขึ้นให้ขาดขาดบ่ นั่น โอ้ ไปพูดแล้วไปใส่ละพูดหนึ่ง ไลฟ์สดค่ะ อะไร แม่แม่มันมันเสือโซนเสียกมันหันเอาดึงออกให้ได้ผังโฮมพูน พูนย่างมันเห็ดดึงออกมาหันตะมังเงา อะไรซื้อมือเจ้าล่ะ มันจะเป็นโซนเสียกมันผังโฮมมันนะเออนะ นี่ละมึงเจ้าจับนี่แหละ อ่ะ เอา เฮ้ยอย่าไปเปิดเปิดผีเขาเบิ้งได้ยายเขาไล่ให้